เพราะฉะนั้นความถูกต้องเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าออกเอกสารโดยไม่ชอบผมขอยกตัวอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อเราออกเอกสารโดยไม่ชอบ ผลของเอกสารเนี่ยคนเขาก็เอาไป เช่นเอาไปซื้อเอาไปขาย เอาไป ให้ผู้อื่นครอบครองโดยซื้อโดยขายอะไรก็แล้วแต่คนที่ซื้อไปเขาก็ซื้อโดยบริสุทธิ์ใจ พอเขาซื้อที่ไปแล้วเขาก็เอาเอกสารนั้นเอาไปทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆเช่นสร้างโรงแรมสร้างคอนโดสร้างที่อยู่อะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นการลงทุนร่วมกับต่างชาติวันหนึ่งก็ประกาศว่าเอกสารเนี่ยออกโดยไม่ชอบเพิกถอน เหตุการณ์เช่นนี้ถ้ามันมี1ราย2รายในประเทศไทยคงไม่มีปัญหาอะไร มากนัก นอกจากตัวผู้ที่ทำผิดเอง แต่ว่าถ้ามันออกเป็นจำนวนมากท่านลองนึกถึงประเทศชาติว่า เศรษฐกิจธุรกิจธุรกรรมต่างๆมันจะดำเนินไปอย่างไรชื่อเสียงของประเทศไทยที่ออกไปเป็นอย่างไร นะครับ ปัจจุบันนี้การทำเอกสารสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความทันสมัยนอกจากความทันสมัยที่ตามมาแล้วเนี่ยมันก็จะ มีความถูกต้องมากขึ้นนะครับ ที่ของผมจำได้ว่าที่สาธารณะเนี่ยท่านมีโครงการ3 ปีนี้ท่านจะทำเสร็จหมดที่สาธารณะ ผมทราบว่าที่ของป่าเนี่ยเขาก็มีฐานข้อมูลจะมาอยู่บนฐานข้อมูล1:4,000 มาตราส่วน1:4,000 ของ กรมที่ดินเนี่ยน่าจะเสร็จในปีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอย่างไรก็ตามก็เป็นว่าเร่งมีการทำกัน นะครับ เมื่อเทคโนโลยีมันรวดเร็วขึ้นมีความถูกต้องมากขึ้นเราเองก็ต้องปรับตัวนะครับ งานของกรมที่ดินเองนั้นนอกจากมีความสำคัญต่อทั้งภาคเอกชนภาคประชาชนภาคเอกชนภาครัฐแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งผมก็อดจะชมไม่ได้ท่านก็เป็น องค์กรหนึ่งซึ่งสร้างรายได้กับประเทศชาติมากมากแต่ในแต่ละปีนะครับ รัฐบาลก็ได้เงินส่วนนี้เป็นงบประมาณแผ่นดินไปภายใต้การทำงานของพวกท่านทุกๆคนนะครับอันนี้ก็ต้องขอชมเชย ผลของเอกสารสิทธิ์ ที่ท่านทำภายใต้ไม่ว่าจะเป็นการออกเอกสารตรวจสอบทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับถ้าท่านทำโดยถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีผลในทางบวก ถ้าออกโดยมิชอบเนี่ย มันจะมีผลแน่ๆเลยกับตัวท่านเอง
การคาดหวังของพี่น้องประชาชนที่มาต่อที่ที่ดินเนี่ย ถ้าเราสามารถช่วยเรื่องขยายเวลาการทำงานในช่วงวันเสาร์บ้างเว้นวันอาทิตย์อาจจะได้พักผ่อนเนี่ยจะทำให้การคาดหวังของราษฎรนั้น สามารถอำนวยความสะดวกได้มากยิ่งขึ้นในส่วนนี้ก็คงขอความร่วมมือนะครับ ของกรมที่ดินนี้ผมเองต้องเรียนด้วยความเคารพครับว่า ท่านรองศาสตราจารย์นะครับ ท่านหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยนาม ได้ชื่นชมและชมเชยพวกเรานะครับอย่างในเขตของสำนักงานที่ดินห้วยขวางนะครับตรงนี้ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของกรมที่ดิน และสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นประโยชน์มากทีเดียวเพราะเป็นตัวอย่างในการทำงานที่ มีจิตสาธารณะ ในการทำงานแล้วก็ต้อนรับพี่น้องประชาชนรวมถึงการประชาสัมพันธ์การงานนั้นดีมากส่วนมีภาคไม่ใช่ไม่ดีนะครับมีครับที่ผมได้รับข้อมูลมาจากที่สำนักงานที่ดินโคกสำโรงของจังหวัดลพบุรีนั่นก็ได้ข้อมูลเข้ามาว่าพี่น้องประชาชนได้ให้คำชื่นชมจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีทุกพื้นที่ที่มีพวกเราตั้งใจทำงานในเรื่องของจิตสาธารณะในเรื่องของการบริการที่โปร่งใสรวดเร็วและเป็นธรรมเนี่ยนะครับ
การทำงานต่างๆไม่ว่าจะมี เนื้องานที่ดีมีระเบียบกฎหมายที่ถูกต้องมีกระบวนการที่ดี มีงบประมาณมีระบบขั้นตอนแต่ถ้าสุดท้ายเนี่ยมันไปติดขัดเรื่องของการบริการโดยคนเนี่ยมันก็อาจจะเกิดทำให้เสียหาย กระจกบานใหญ่ที่ส่องเราอยู่เนี่ยก็จะมีออกมาในหลายรูปแบบ คนส่วนใหญ่ก็อาจจะชื่นชมแต่คนส่วนเล็กไปพบเพียงเล็กน้อย หรือไป บังเอิญไป ดูกลุ่มที่เขาไม่รับความพอใจมันก็จะเป็นกระจกส่องออกมาถึงภาพลักษณ์นะครับแล้วก็เนื่องจากงานของเราเนี่ยเป็นงานที่ให้บริการเต็มพื้นที่นะครับแล้วก็มีหลายเรื่องหลายประการอย่างที่ผู้บังคับบัญชาได้พูดไปแล้ว มันก็ต้องมีนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้รับความพึงพอใจ 100% แต่ทำอย่างไรกระจกที่ส่องเราเนี่ย เมื่อเขาได้ส่องเรามาแล้วเราก็มีทางเดียวนะครับก็คือ เราก็ต้องเป็นการให้บริการที่ถูกต้อง ถูกใจอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญ
รู้จักความพอดี พอดีพอได้อย่าไปคิดเอาของเขามา ถ้าเราไม่คิดมากเราก็อยู่ของเราได้ นี่คือหลักแรกของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ อะไรก็ตาม อย่างเมื่อกี้ท่านพาดพูดไปแล้วว่า ถ้ามันเกินไปมันก็ผิดนอกจากวินัยแล้วก็เดี๋ยวไปอาญาซ้ำอีกต่างหากนะครับอย่าไปคิดอย่างอื่นเรื่องอื่นไป ของกรมเราที่พูดได้ง่ายเนี่ยเรื่องของความโปร่งใสในเวลานี้พยายามทำให้ นะครับในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายท่านอยากย้ายท่านก็มาขอร้อง ยื่นคำร้องมันก็จบ แต่พยายามทำตัวนี้ให้เป็นมาตรฐานเรื่องความโปร่งใสให้ได้เรื่องบริหารบุคคล ใครที่ควรจะได้ขึ้นก็ต้องได้ขึ้นนะครับ เรื่องของการทุจริตต่างๆนานาเนี่ยอย่าไปคิดว่าเรา มันไม่มีทั้งหมดนะครับทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่ถ้าคนไม่ดีมีส่วนมากองค์กรก็อยู่ไม่ได้ นะครับ เราเองต้องพยายาม จำกัด พื้นที่ให้คนที่ไม่ดีอยู่น้อยลงไป จำกัดเขาให้อยู่น้อยลงไป ย้ายที่ไม่มีโอกาสไปทำ มาหากินได้ นะครับ ดังนั้นทุกจังหวัดผู้ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าท่านมีใต้บังคับบัญชาคนไหน ซึ่งพฤติกรรมที่ไม่ดีอย่างนี้แล้วถ้าท่านไม่ดูแล ไม่จัดการให้เรียบร้อย ท่านก็จะถูกจัดการ นะครับ ดูแลซะ ขยับไปเข้าไปอยู่ที่เขาไม่สามารถหากินได้มันก็จบ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งพยายามช่วยกันดูด้วยใต้บัญชาต่าง